ทริปนี้เราจะพาไปกางเต็นท์นอนรับลมเย็นๆ มองวิวแบบ 360 องศา บนลานกางเต็นท์ที่วิวสวยที่สุด ย่านห้วยทรายอำเภอแม่ริม กำเงิน 200 แล้วไปกันค่ะ
สวัสดีค่ะลัคกี้เจน Travel วันนี้เราก็จะพาลัคกี้นะคะไปแคมปิ้ง วันนี้จะไปที่ฮักดอยแคมปิ้งที่บ้านแม่แอนตำบลห้วยทรายอำเภอแม่ริมนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ เดี๋ยวจะเอาวิวสวยๆนะคะ ระหว่างเดินทางมาให้เพื่อนๆชม เจอกันที่นู่นค่ะ ที่นี่แบบมาง่ายมากเลยค่ะ คือจากตัวเมืองเชียงใหม่ ออกมาเส้นแม่ริมนะคะ ก็ มาขับมาเรื่อยๆ แล้วก็เลยแยกที่เลี้ยว ขึ้นไปม่อนแจ่มนะคะ ก็ตรงมา ตาม GPS มาเขาก็จะให้เลี้ยวซ้ายเข้ามาที่บ้านแม่แอน ก็ขับรถแป๊บเดียวเองนะคะ ก็ไม่ไกล ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงลานกางเต็นท์แล้วนะคะ ก็ทางขึ้นก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นถนนลูกรัง แต่คิดว่ารถเกียร์ออโต้อย่างเราก็น่าจะขึ้นไปได้อยู่ เพราะว่าถนนก็ไม่เละ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ฮักดอยแคมปิ้งแล้วนะคะ ที่นี่ก็จะมีลานกางเต็นท์ที่มีหลังคานะคะ มีทั้งหมด 3 หลัง ราคา ค่าบริการนะคะในการกางเต็นท์ก็คือคนละ100 บาท แต่ถ้าใครอยากจะกางเต็นท์ในลานที่มีหลังคานะคะ ก็เพิ่มอีก100 บาท แต่วันนี้ลัคกี้เจนก็ใช้บริการของที่นี่ค่ะ ไม่ได้เอาเต็นท์มาเนาะ เราเช่าเต็นท์ของที่นี่แล้วก็เครื่องนอน ก็เพิ่มตังอีก200นะคะ ก็รวมทั้งหมดเป็น400 บาทนะคะ แล้วก็หมูกระทะก็คือสั่งเป็นชุดเล็กนะคะ199ถ้าชุดใหญ่ก็จะเป็น299 บาทนะคะ นี่ค่ะทุกคนลานกางเต็นท์ของเรานะคะ ก็คือตัวลานเนี่ยก็จะยกสูงจากพื้นดิน อันนี้ไม่ต้องกลัวเวลาฝนตกนะคะ ไม่เปียกแน่นอนไม่เลอะเต็นท์ด้วย แล้วก็เขาก็จะมีหลังคาให้ เดี๋ยวเราไปดูเต็นท์กัน ภายในเต็นท์นะคะ ก็ขนาดนอนได้2คน แล้วก็ในซุ้มเนี่ยเขาก็จะมีปลั๊กไฟให้ มีไฟส่องสว่าง มุมนี้แบบวิวสวยมากค่ะทุกคนชอบ คือมองไปมุมไหนก็แบบมันเป็นมุมกว้างใช่ไหมคะ 360 องศาแบบสวยมากเลยต้นไม้แบบเขียวๆ แล้วก็จะมีวิวภูเขา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้เราจะได้ดูทะเลหมอกหรือเปล่า ก็ลุ้นอยู่ว่าคืนนี้ก็อยากให้ฝนตกนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าก็คือหมอกจะขึ้นเยอะ เดี๋ยวสิ <laughs> ไปดูห้องน้ำลานกางเต็นท์กันค่ะ ก็จะมีอยู่2ห้องนะคะที่ทำเสร็จแล้ว แล้วก็อันนี้เขากำลังทำใหม่อยู่อีก2ห้อง อันนี้คือโถฉี่นะคะ จะอยู่ตรงกลาง ก็เป็นห้องอาบน้ำนะคะ แต่ว่าไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะ ก็สะอาดอยู่ อันนี้ก็เป็นห้องส้วมนะคะ ห้องส้วมสะอาดใช้ได้อันนี้ก็จะเป็นชุดหมูกระทะที่เราสั่งไปนะคะ 199 แล้วก็สั่งเพิ่มกลัวไม่อิ่ม <laughs> เพราะว่าลักกี้ต้องกินด้วยนะคะ อันนี้100 บาทนะคะ ก็จะเป็นหมูเนื้อแดงล้วน แล้วก็จะมีตะกร้าผัก1ตะกร้านะคะ อันนี้100 บาท เดี๋ยวก่อเตาย่างหมูกระทะกันค่ะทุกคน <laughs> ใครก่อไฟ ใครก่อเตาไม่เป็นนะคะ ไม่ได้กินหมูกระทะนะคะ จริงๆเขาก็จะก่อเตาให้ละค่ะ แต่ว่า มันยังไม่เย็นเท่าไหร่เราก็ยังไม่หิวเนาะ ตอนนี้แบบหิวแหละ ก่อคนเดียว เดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ สามชั้นปิ้งกรอบๆ คือวันนี้หมอกไม่ค่อยฟูเท่าไหร่ เพราะว่าเมื่อคืนฝนไม่ตกนะคะ ก็เลยถ่ายรูปออกมามันไม่ค่อยเห็นหมอกเท่าไหร่ <laughs> คนอื่นมาก็คือเขามีหมอกนะ เรามาไม่มี มันก็จะเห็นแบบไกลๆนั่นนะคะ หมอก อันนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารเช้าของเรานะคะ อันนี้ก็ รวมในราคาค่ากางเต็นท์ของเราแล้ว ก็จะเป็นน้ำเต้าหู้ขนมปังปิ้ง แล้วก็จะมีเป็น อันนี้นะคะ เป็นแครกเกอร์ แล้วก็มีลองกอง <laughs> มันทำอะไรอยู่เหรอ มันทำอะไรอยู่คะ ไปมิว กลับบ้านไปลูกไปมา ตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วนะคะ แนะนำเลยนะคะลานกางเต็นท์ฮักดอยบรรยากาศดีมาก และก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลัคกี้เจนนะคะ เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะเพื่อนๆไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย